คนเขาลือ กันกังวานว่าพระเอกวิชาญเจ้าชู้
เออเออใครพูดจ๊ะใครพูดมันเป็นข่าวลือทั้งนั้นเลยถ้าเจอควางข่าวเนี่ยพี่หยุดเลยนะเนี่ย
คนเจ้าชู้ก็อย่างนี้แหละ
จริงๆโอ้โหก็ไม่เชื่อใจกันอีกแล้ว
เห็นหยุดมากี่คนแล้วล่ะ
นี่พูดเรื่องจริงหรือพูดเล่นเนี่ย
พูดเล่นๆเอาร้อนตัวเหรอ
อ๋อ เอาจ้ะจะไม่ได้ร้อนตัว
คนเขาลือยังกังวาน ว่าพระเอกวิชาญเจ้าชู้ เอ่ยกระทู้ ว่ารัก จงห้ามหัก เถิดเอ่ย เราอยู่กันมา นานนม อย่า คิดมาชม ขอ เชย จำไว้นะ แรม15 ค่ำพระจันทร์เต็มดวงเมื่อไหร่ฉันกันที่มา จะรับรักพี่
กันใช่ไหม